ส่งงานอีกหนึ่งลำนะครับลำนี้เป็น KLX150BF นะครับ
ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
ส่งงานอีกหนึ่งลำนะครับลำนี้เป็น KLX150BF นะครับคันนี้เป็นรถมาจากลำปางนะครับรถที่เข้ามาก็สภาพก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับ ตอนสภาพที่มานะครับรถเครื่องยนต์สตาร์ทติดนะครับแต่เร่งไม่ได้ขี่ไม่ได้นะครับอาการที่เป็นก็คือเร่งวอดเร่งวอดเร่งวอดนะครับขี่ไม่สนุกไม่มีความมันเลยนะครับแล้วก็ ชุดนี้ก็เราจัดชุดเซตเป็นชุด kit นะครับเป็นชุด kit วาล์วเดิมนะครับเป็นชุด kit วาล์วเดิมจัดให้รถลำนี้ไปนะครับเป็นคาบูกลมนะครับเป็นคาบูแท้โคโซ่แล้วก็ใช้คอลีด1ตัวนะครับส่วนคอกองก็ใช้คอกองเดิมนะครับอันนี้นะครับเพราะว่าคอกองคันนี้เปลี่ยนมาแล้วนะครับแต่เราเพิ่มปริมาตรอากาศโดยเพิ่มไส้กรองเป็นไส้กรองแต่ง Twin Air นะครับของ KX85 ใส่เข้าไปในลำนี้ด้วยนะครับแล้วก็ชุดสีทั้งลำนี่เปลี่ยนใหม่หมดนะครับชุดสีถังน้ำมันเบาะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับจากหน้ากากที่เป็นไฟหน้านะครับเปลี่ยนเป็นหน้ากากแบบป้ายเบอร์นะครับคันนี้บังโคลนหน้าก็เป็นบังโคลนหน้าตรงของ KLX BF นะครับแล้วก็ชุดสีสติ๊กเกอร์เจ้าของเป็นคนเลือกนะครับเบอร์ที่เลือกก็เป็นเบอร์72แบบนี้นะครับแล้วก็คันนี้นะครับก็ใช้ชุด kit เป็นชุด kit TDR 63 มิลวาล์วเดิมแคมแต่ง1ตัวนะครับแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับก็ที่มีก็คือเปลี่ยนยางหลังเป็นยาง V Moto นะครับขอบ17นะครับตัวนี้เป็น100/117นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ซี่หลังนะครับสภาพที่มาซี่หลังมันขาดไปนะครับแล้วก็จานดิสมันหมดสภาพนะครับผ้าเบรกหน้าหลังนี่ไม่ต้องถามนะครับหมดทั้งหน้าหมดทั้งหลังนะครับแล้วก็เราทำการเปลี่ยนนะครับผ้าเบรกนี่เราจะใช้เป็นงานนอกนะครับโซ่สเตอร์ก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับโซ่สเตอร์นี่ก็ใช้เป็นโซ่ทอง O-ring นะครับสเตอร์ก็ใช้อยู่ประมาณเบอร์40กว่านะประมาณเบอร์49นะครับคันนี้ที่ใช้นะครับสภาพที่ส่งโดยรวมก็ประมาณนี้ครับการ์ดแฮนด์ก็ทำการติดตั้งใหม่นะครับตัวนี้เป็นการ์ดแฮนด์ของ RCB นะครับเป็นสีที่เจ้าของเลือกนะครับเป็นสีส้มนะครับคันนี้ ไดสตาร์ทก็เป็นไดสตาร์ทเดิมนะครับไม่ได้ใช้เป็นไดสตาร์ทแต่งนะครับส่วนตัวท่อก็เป็นคอท่อ28มิลนะครับคอ ของปลาย ตัวนี้มันติดรถมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดเครื่องให้ฟังนะครับว่า ตอนนี้เราทำไปเป็นยังไงนะครับส่วนคาบูตัวนี้นะครับเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับทำการปรับจูนโดยการเลื่อนเข็มนะครับลมหนูไม่ได้เปลี่ยนนะครับใช้เป็นคาบูโคโซ่กลม28มิลนะครับไม่ได้เปลี่ยนลมหนูใช้ลมหนูที่ติดมากับคาบูนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เราจะทำการติดเครื่องให้ฟังนะครับแล้วเรามาปรับเข็มเข้าหานะครับ ติดเครื่องง่ายๆเบาๆแบบนี้นะครับไดสตาร์ทเดิมๆนะครับ ไดสตาร์ทเดิมๆโรงงานเลยนะครับติดเครื่องเบาๆเงียบๆนุ่มๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับนี่ประมาณนี้ครับ รถนี้ไม่ต้องหาติดมือสบายๆกำลังวังชาดีกว่าเดิมแน่นอน ภาพโดยรวมประมาณนี้ครับนี่ ส่งงานจบไปให้อีกหนึ่งลำนะครับสำหรับ KLX ลำปางนะครับเดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับเดินเบานิ่งๆนะครับ เนี่ย เดินเบานิ่งๆทำการ test แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัดโค้งเรียบร้อย คราวนี้พร้อมใช้งานนะครับจบไปให้อีกหนึ่งลำอ๋อลืมไปนะครับแฮนด์นี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับแฮนด์นี่ก็เป็นแฮนด์เลนทอนนะครับ997นะครับเป็นแฮนด์ที่เราเปลี่ยนขึ้นมาใหม่ให้นะครับเพราะว่าแฮนด์เดิมทรง feeling ขี่ไม่ได้เลยนะครับเราเปลี่ยนแฮนด์ให้ใหม่นะครับ โอเคนะครับสรุปส่งงานลำนี้รถ KLX ลำปางอีกหนึ่งลำนะครับ